สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง เฟิร์นแฟน Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมวันนี้เราจะทิ้งลิงก์ใต้ไว้นะคะว่าชื่อเกมอะไร เดี๋ยวไปโหลดตามมาเล่นกัน ได้นะคะไปไปเริ่มละครกันเลยไป เอ๊ะ วันนี้เล่นของเล่นดีกว่าแม่ซื้อมาให้ใหม่ เออแล้วเมื่อไหร่คุณแม่จะทำอาหารนะ คุณแม่คะเมื่อไหร่จะทำอาหารคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูกแม่ทำงานอยู่ค่ะ เฮ้ยไม่ได้เลยอะไปถามคุณพ่อดีกว่า คุณพ่อคะคุณพ่อคะ ว่าไงลูก หนู หนูหิวข้าวเหรอ ใช่ค่ะคุณพ่อรู้ได้ไง โอ้คุณพ่อ ได้ยินที่คุยกับแม่ อ๋อค่ะอ๋อค่ะอ๋อค่ะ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  ขออนุญาตขอ ขอโทษนะคะที่เป็นเสียง รถอะค่ะ ไว้ไม่อยากทำเรานะ เดี๋ยวพ่อทำมาให้กินนะค่ะ เย้คุณพ่อทำให้เราแล้ว เออลูกจะกินอะไร ไข่ อะไรก็ได้ค่ะไข่เจียวไข่ดิบไข่สุก โอ้ไข่ต้มกัน โอ้ยกระทะหล่น ชึบ อืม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 ไข่แล้วก็จะหมดแล้วเหลือแค่อันเดียวเอง โอ้ไม่โอ้ไม่เป็นไรเพราะเราทำไม่เลย ไม่ต้องรอ โอ้ย เทเสร็จแล้ว ลูกพ่อได้ข้าวแล้วมากินข้าวเร็วค่ะคุณพ่อ เราเดี๋ยวต้มน้ำทุกกันลืมน้ำเลย อืมเอาเป็นนมหรือไม่ นมมันหมดหรือยังเนาะโอ้นมหมดแล้วนี่ งั้น ถามแม่กันแม่แม่แม่ว่าไง นมหมดแล้วไปซื้อมาได้ไหม พรุ่งนี้ก่อน คือ ลูกกินชาด้วยกันนะ เอา มาเร็วลูกมาเร็วโอ้นี่มาวันจันทร์นี่นะพูดผิด <laughs> ได้แล้วเหรอคะคุณพ่อเย่เย่เย่ได้กินข้าวแล้ว ชอบมากใจการกินข้าวเอ้ยไม่ชอบ โอ้ย กินยามอ้าว อ้าว กินชา เสร็จแล้วครับคุณพ่อ อย่าพูดครับสิลูก มันไม่ดีอ่ะพูดก็แล้วแต่กัน คุณพ่อล้างจานก่อนครับคุณพ่อ เราเราไปเราต้องพูดแบบนี้ด้วยเนี่ย เฮ้เราเองจำเราได้ไหม เราเองเราพากเสียงนะทุกคน ล้างล้างล้างอ้าวไปอยู่แล้วตรงนี้ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ เทน้ำออก เทออกซี่ออกซี่ออกโอ้ยนี่เราทำอะไรเนี่ย ชิบโจ้ยหยิบไม่ได้ โอ้ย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 หยิบไม่ได้ อ๋อหยิบได้แล้วไปก่อน ไม่ดูแล้วทีวี โอ้ย เรามาเล่นเกมดีกว่า เกม Roblox อืม Roblox Roblox อืมทำไมไม่มีเลยวะงั้นเราเล่นเกมมันได้ <laughs> เล่นเกมอ้าวไม่ใช่ พูดผิดเลย อะไรเนี่ย วิดูหน่อย เลือกก่อนว่าเราจะเลือก หมา อ๋อ มีคนโทรมา ว่าไงครับอ๋อ เดี๋ยวผมไปครับ ครับครับครับ ที่รักวันนี้เราก็ วันนี้หัวหน้าโทรมาว่า ให้ไปทำงานอ่ะ นี่ไปรีบมาเลยกันนะ ครับ ไป เราก็เดินทางมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกันยังไม่ถึงหรอกล้อเล่น มีที่ทำงานอยู่ไหน อืม อืมหลงที่ทำงานแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนี้แน่นอนใช่ ในที่สุดเราก็มาถึงนะ ไปเลยครับทุกคน มาแล้วหัวหน้าหัวหน้าครับ หัวหน้าผมมาแล้วอ้อไม่ใช่หัวหน้านี่นาหรอชน อ้าวหัวหน้าหาย นี่พนักงานเห็นพนักงานไหม อ๋อหัวหน้าเหรอออกไปหาเธอเมื่อกี้อ้าวได้ไงฉันอยู่นี่นะ ฉันโทรเรื่องกันอ้าวไม่ได้เอาโทรศัพท์มาทำไงดีทำไงดี สวยแล้วเรา เอาโทรศัพท์ฉันไปของหัวหน้าค่ะ โอเค ฮัลโหลครับหัวหน้าหัวหน้าอยู่ไหน หัวหน้าอยู่ บ้านเธอไง อ้าวผมอยู่บริษัทแล้วนะครับ อ้าวเหรอเดี๋ยวไป ครับครับ เฮ้ย ตายกับหัวหน้าเหลือเกิน เออหัวหน้าฝากแกมาทำอันนี้ด้วยนะ หั่นสตรอเบอรี่อ่ะอ๋อโอเค อุ้ยไม่ออก คิดไม่ออกเอ้ยเมื่อไหร่จะมานะ สามชั่วโมงผ่านไป มาแล้วมาแล้ว อ้าวทำไมเราช้าจังครับ อ๋อฉันให้เธอมาต้อนรับลูกค้าเพราะลูกค้าที่นี่เยอะมากเลยนะเดี๋ยวเขาก็มาเขาเป็นแขก วี ไอ พี ของเรา ครับครับครับ แขก วี ไอ พี เหรอ วิ ฉันชอบแขก วี ไอ พี มากเลย เอาฉันไปก่อน ไปเลย แขก วี ไอ พี เมื่อไหร่จะมานะ แปดชั่วโมงผ่านไป นั่นไงแขก วี ไอ พี มาแล้วไปต้อนรับดีกว่า เชิญเลยครับเชิญเลยครับ นี่ยังไม่ได้เก็บจานด้วยนะ ก็ลืมลืมลืมแต่ผมเก็บจานให้ครับ โอ้ย ขอโทษทีครับ คือทำไมครับขอดู อ่าขอโทษครับ เฮ้ยทำไมนายไม่เก็บจานขอโทษครับ ต้องล้างแล้วจานนี้ ไม่ล้างก็บ้าครับ นายบ้าเออเก็บ เอาอะไรดีคะสองท่านนี้ เอาฉันฉันเหรอฉันเอาเอ่ม กาแฟหนึ่งแล้วก็ขนมปังอีก เอาเอา เอาขนมปังละ ครับ ท่านหนึ่งนะครับ อ๋อเอาเหมือนกันครับครับ สองตัวนี้อะไรครับเอาเหมือนกันค่ะเอาเอิม กาแฟหนึ่งแล้วก็ โดนัทหนึ่งค่ะ ส่วนคุณล่ะครับฉันเอาไอติมหนึ่งแล้วก็ ขนมอบเคี้ยวหนึ่งครับ ทำตามนี้เลยนาย โอ้ย ไม่มีใครเอาน้ำเลย อุ้ย ไวมาก ไม่เออ กาแฟได้แล้วนะคะ อุ๊ย วางลงก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเขากำลังจะปิ้งเดี๋ยวรอก่อนนะครับโอ้ย อืมมาปิ้งกัน เดี๋ยวนะโอ้ยไม่ใช่ขนมปัง นี่ครับโอ้ย นี่นะครับ ค่ะ โอ้ ชิบ ชิบ นี่ครับ ทำไมได้ช้าจังเลย อ๋อผม อบมันก็ต้องนานเหรอครับ โอ้ย ขอโทษครับ นี่ครับโอ้ย เดี๋ยวผมไปเอาอีกแก้วมาให้นะครับ เชิญทานให้อร่อยครับ แต่ของฉันสองคนยังไม่ได้เลยนะคะ ครับครับครับเราทำให้ เออคุณใส่เลย อันนี้ไว้ก่อนนะ ชึบ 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 แล้วเราก็จะเอาไปเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวรอผมเสิร์ฟเสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะเชิญทานให้อร่อยนะคะ ค่ะค่ะ อ่าเป็นไงกันบ้างคะแล้วก็จบคลิปแล้วกันนะคะ ต่อไปเราจะทำอะไรก็ลองดูไปต่อ อี พี สองนะคะเดี๋ยวไปต่อให้ บ๊ายบาย